อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะเข้ามาพร้อมใจกัน และสงบจิตสงบใจที่จะฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวัน ในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่พวกเราจะ ฟังขอให้พวกเราทุกคนได้คุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนด้วยเถิด พี่น้องคะ สำหรับใน เช้าวันนี้วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยจงเข้ามาหาเราเมื่อเจ้าต้องการความเข้าใจ เพราะเรารู้จักเจ้าดีกว่าที่เจ้าจะรู้จักตัวเอง เราเข้าใจในทุกๆรายละเอียด อันซับซ้อนของตัวเจ้า ลูกเอ๋ย ไม่มีรายละเอียดใดของชีวิตเจ้าที่จะถูกซ่อนไว้จากเราได้เรามองเจ้าด้วยสายตาอันเปี่ยมไปด้วยพระคุณ ดังนั้นจงอย่าได้หวาดกลัวในความเข้าใจอันลึกซึ้งของเราเลย จงยอมให้แสงสว่างแห่งการเยียวยาของเราส่องเข้าไปในซอกที่ลึกที่สุด ของตัวตนเจ้า และยอมให้แสงนั้นชำระล้าง เยียวยาฟื้นฟู และสร้างเจ้าขึ้นมา จงวางใจในเราและยอมรับการยกโทษจากเรา สิ่งนี้เป็นของขวัญอันยิ่งใหญ่ที่เราได้แลกมาด้วยชีวิตของเรา เพื่อมอบให้แก่เจ้าตลอดไป การยกโทษนั้นเป็นหัวใจของการสถิตอยู่ด้วยชั่วนิรันดร์ของเรา เราจะไม่มีวันละเลยหรือทอดทิ้งเจ้าในยามใดที่เจ้ารู้สึกเหมือนไม่มีใครเข้าใจเจ้า จงเข้ามาใกล้ๆเราเถิด จงชื่นชมยินดีในผู้ที่เข้าใจเจ้าอย่างสมบูรณ์ และรักเจ้าอย่างไม่มีเงื่อนไข และเมื่อเราเติมเต็มเจ้าด้วยความรักของเราเจ้าก็จะกลายเป็นแหล่งแห่งความรักที่ไหลล้นไปยังชีวิตของผู้อื่นต่อไป อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อหนึ่งถึงข้อสี่ โอ้ข้าแต่พระเยโฮวา พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้น พระองค์ทรงทราบ พระองค์ทรงประจักษ์ในความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล พระองค์ทรงค้นวิถีของข้าพระองค์และ การนอนของข้าพระองค์ และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ โอ้ ข้าแต่พระเยโฮวา แม้ก่อนที่ลิ้นของเจ้าเอ่อของ ข้าพระองค์จะพูดดูเถิด พระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้ว สองโครินธ์บทที่หนึ่ง ข้อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง บัดนี้ผู้ซึ่งตั้งเรากับท่านทั้งหลาย ไว้ในพระคริสต์และได้ทรงเจิมเราไว้นั้นก็คือพระเจ้า และพระองค์ทรงประทับตราประทานพระวิญญาณ ไว้ในใจของเราเป็นมัดจำด้วย โยชูวาบทที่หนึ่ง ข้อห้า ไม่มีผู้ใดจะยืนหยัดต่อหน้าเจ้าได้ตลอดชีวิตของเจ้า เราอยู่กับโมเสสมาแล้ว นาน ขออภัยค่ะ เราอยู่กับโมเสสมาแล้ว ฉันใดเราจะอยู่กับเจ้าฉันนั้นจะไม่ละเลยหรือละทิ้งเสีย อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาต่อลูกรักและห่วงใยลูกทุกคนที่จะคอย เอ่อปกป้องคุ้มครอง ให้ลูกทุกคน พระองค์ทรงตรัสว่าจงเข้ามาใกล้เราเถิด จงชื่นชมยินดี ในผู้ที่เข้าใจเจ้าอย่างสมบูรณ์และรักเจ้าอย่างไม่มีเงื่อนไข และเมื่อเราเติมเต็มด้วยความรักของเรา เจ้าก็จะกลายเป็นแหล่งแห่งความรักที่ไหลล้นไปยังชีวิตผู้อื่นต่อไปด้วย อาเมน ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ ลูกทุกคนอาศัยอยู่ในโลกนี้ ความบาปที่ มีที่ได้ทำไป ซึ่งได้ทำในสิ่งที่ลูกทุกคนไม่สมควรทำ ตามทางนี้ถ้าไม่มีผู้ทรงนำ โดยลำพังจะพลาดพลั้งไป เพราะ เมื่อผ่านโลกนี้ ไม่มีความทุกโศกเมื่อผ่านโลกนี้เจ็บไข้มลายตะวันส่องแสงบนฝั่งงามวิไล ลูกทุกคนจะไม่พบความทุกข์เลยตลอดนิรันดร์เดินตามรอยพระบาทพระเจ้าทุกค่ำเช้าพึ่งในพระองค์พระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ด้วยตลอดเวลาสักวันหนึ่งจะเสด็จมาเพื่อลารับข้าไปเมืองสวรรค์ซึ่งณที่นั้นจะมีแต่ความสุขทุกเวลาพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณขอพระองค์ ขอพระองค์ทรงอย่าได้ทอดทิ้งลูกทุกคนพี่น้องคะขอให้เรา ที่จะพร้อมใจกัน เข้ามาอธิษฐาน ทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับประเทศไทยขอให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากวิกฤตร้ายต่างๆที่จะให้คนไทยทุกคนรู้จักพระองค์ทุกคนที่จะมีไฟ ที่จะ รู้ว่าสิ่งใดดีสิ่งใดไม่ดีที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับพวกเราทุกคนขอให้สิ่งร้ายๆจงหลุดไปแม้กระทั่งอุบัติเหตุหรืออุบัติเหตุก็แล้วแต่ขอให้หลุดพ้นไปขอพระองค์ทรงสถิตอยู่ กับประเทศ สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศใหญ่ ตอนนี้ได้มีภัยจากธรรมชาติเกิดจาก อุทกภัยไฟป่าที่เมืองที่รัฐโอกาโฮมา ซึ่งไฟป่านั้นได้เผาผลาญบ้านเมืองหลายหลังขอพระองค์ได้โปรดเมตตา ดับไฟป่าให้หมดสิ้นไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงปกป้องประเทศอิตาลี ที่น้ำท่วมอย่างมากมายพระองค์เจ้าข้าผู้คนเสียหายและบาดเจ็บล้มตายกันขอพระองค์ได้โปรดเมตตาให้ อภัยจากน้ำท่วมนี้จงยุติลงพระบิดาเจ้าข้าลูกขอฝากประธานาธิบดีทำไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่เขาจะนำพาให้ประเทศสหรัฐอเมริกาเจริญเติบโตขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเขาให้สติปัญญาเขาที่จะทำให้ประเทศสหรัฐอเมริกานั้นไม่มีปัญหาใดๆไม่มี สงครามที่จะเกิดขึ้นหรือว่าการร้ายต่างๆ ลูกๆทุกคนเชื่อและไว้วางใจในพระองค์เพราะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะช่วยทุกประเทศทั่วโลกได้นอกจากพระองค์ผู้เดียว ลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตา ลูกทุกคนขอถวายชีวิตของลูกทุกคนที่เหลือเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าลูกทุกคนจะจากโลกนี้ไปอยู่กับพระองค์ ขอพระองค์ทรงเมตตา ด้วยเถิด ลูกขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรต ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ